โดนแล้ว โดนแล้ว ปลาพิการเปล่าเนี่ย โอ้ยเหมือนพิการอ่ะเอา gripper มาดิ เหมือนพิการอ่ะเอา gripper มา นี่นะครับ โอ้โหไซส์สวยเลยแต่ว่ามันเหมือนมี เนี่ยมันเหมือนโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว gripper มาก่อน เนี่ยมันมีแผลตรงนี้นะ gripper มาก่อนเร็วเดี๋ยวมันจะดิ้นหลุดนะ เหมือนมีแผล เป็นโรคหรืออะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้นาดูก่อน ว่าไซส์มันใหญ่ น่าจะได้ปล่อยอ่ะแต่ว่าให้ดูก่อน เห็นไหม
อืม หอม
ไม่เนี่ย ตรงนี้มันเป็นอะไร
เออมันน่าจะตายแล้วล่ะมันโดนอย่างหัวหู้นะ
เนี่ย เฮ้ยทำไมมันกัดอยู่เนี่ย กัดใต้
โอ้
ดูเนี่ยเหยื่อกระเด็นแล้ว <laughs> เอาครับ
น่าจะเป็นอย่างโดนอย่างม้าบอกหู้ปล่อย
นี่กบยาง น้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งนะครับ
อ๋อ
สีชมพูนี้ ให้ดูไซส์ปลา ก็ กี่ขีดนะตัวนี้ โอ้5 ขีดนะมี5 ขีดนะครับ เห็นไหมเนี่ย
ปล่อยไปมันก็ตายไหมวะ
เดี๋ยวดู5 ขีด ไม่จะเห็นนะ5 ขีดนะครับ เนี่ยให้นานาดู มันมีแผลตรงเนี้ย นาดูนี่มีแผล เห็นนะครับ น่าจะเห็นเนาะมันมีแผลตรงเนี้ย ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย มันกัดใต้น้ำนะครับ กัดใต้น้ำ ดูแล้วอาจจะต้องปล่อยนะ มันดูไม่สมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยที่เดิมมันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งแล้วก็จะปล่อยไปนะครับ ผลงานกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งนะครับ สีชมพู ครับ จะปล่อยนะครับ อันนี้ ไอตัวที่ได้มา 5 ขีดเมื่อกี้ ปล่อยลงตรงช่องน้ำลงตรงนี้ น้ำลงนี้นะโชคดีนะ ไปรักษาตัว อ้าว ไปรักษาตัวนะ แอดมินเป็นคนปล่อยเองเลยอ่ะ
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ โชคดี